สบายดีเด้อทุกๆคน ขน้อยชื่อ Thip นาง Thip อยู่ Calgary Canada มื้อนี้จะฉวยโอกาสมานาแนะนำตัวเอง คือเว้าแหละขน้อยอันกะอันอยู่แคนาดานี่ประมาณอืมสามสิบปลายกับสี่สิบปีตามวัด ตอนออกศูนย์ออกลาวมาแปดปี แล้วมาอยู่ศูนย์ห้าปี อยู่แคนาดาก็สิบสามปี ฉะนั้นขน้อยสิขอโทษล่วงหน้าอันนาที่เว้าภาษาลาวบ่เก่งแล้วก็เขียนแฮงเกือบบ่ได้ แต่ว่ามื้อนี้อันน่ะอยากมาแชร์อยากอันความรู้หน่อยนึงเกี่ยวกับอันเฮ็ด landscaping คันสิว่าสวนก็บ่แม่นเนาะบ้านเฮามันเป็นอันน่ะเฮ็ด garden หน้าบ้านหลังบ้านน่ะ <coughs> อันนี้ก็เป็นเป็น project ค่อย project ทำอิฐเลยน่ะเฮียนหยังก็สิมาบอกฮู้หยังหน่อยนึง แต่ที่อันมันก็เป็น opinion ความคิดของข้อยเนาะคันสิว่าเป็น expert ก็บ่แม่นข้อยก็บ่ฮู้ว่าสำหรับคนลาวมีคนถามอยู่ก็ว่าเฮ็ดเก่งก็บ่ได้ย้องตัวเองดอก แต่ว่าเวียกนี้มันยากได้เนาะเฮาก็เลยแบบเฮ็ดได้ก็เฮ็ดคันจ้างนี่แพงหลายอันขนาดเฮ็ดเฮือนหลังนี้หมดหลายเติบ โอเคจักหน่อยสิมาเริ่มเด้อว่าเฮ็ดแนวใดโอเคทำอิฐหั่นมาเว้าเรื่องอันน่ะดีไซน์ขึ้นมาได้แนวใด ตอนนั้นท่านมีบ้านอีกหลังหนึ่งหญ้ามันขึ้นไหวหลายปลูกเฮือนใหม่สิเข้าบอกว่าต้องท่าปีหนึ่งให้อันน่ะดินบ่ให้เฮือนแบบเฮือนมันยังย้ายอยู่นะ อันน่ะย้ายขยายดินแน่แบบ sinking หันนะเขาก็เลยบอกว่าให้ให้ท่าฉะนั้นหญ้ามันก็ขึ้นหลกหญ้าก็ยาก อุ้ยหญ้ามันใหญ่หลายจนว่าได้อันซื้อยามาฆ่าก่อนแม่ทำอิฐหันนะแล้วมาลก มาลกมานี่เหือนหลังนี้ซื้อใหม่นี่ก็เออเป็น corner lot อีกเนาะก็เวียกหลายเติบ โอเค สิเว้าเรื่องดีไซน์ก่อนเด้อคือค่อยเว้าหั่นแหละ ค่อยก็บ่ได้มี experience เลย <laughs> บ่แม่นว่าบ่มีบ่มีหลายเลย แต่อยากมาเว้าให้ฟังคันได้เรียนรู้อันน่ะในนึงก็ดีเนาะ คือค่อยให้เข้ามาเฮ็ด deck นี่ค่อยก็ให้เข้าอันใส่พื้นนี่ให้เพราะว่าบ่อยากให้กระต่ายให้สัตว์สัตว์อันอย่างอื่นคือ skunk บ่มาเข้าบ้านเฮาแล้วเรื่องเฮ็ดหญ้านี่ก็บ่เคยเฮ็ดแล้วก็เบิ่ง YouTube YouTube แล้วเวลาไปซื้อก็ไปถามเขา เขาก็บอกว่าให้อันใส่ fertilizer ก่อน ก่อนเฮาเอาหญ้าลง แล้วเอาหญ้าลงแล้วก็ fertilizer ใส่อีกฝุ่นน่ะหดน้ำหลายๆให้ประมาณสองทิศนี่แหละ อันน่ะหญ้ามันจึงงาม คือปีนี้ข้อยยังบ่ได้ใส่ฝุ่นเทื่อแล้วก็ฝนตกดีหลายอยู่ปีนี้เว้าเรื่องอันเฮ็ดเฮ็ดหญ้าตอนนี้คืออยู่แคนาดาหั้น ต่างแดนอเมริกาคือกันฝรั่งเขามักมาเนาะข้อยก็ซื้อเฮือนเพื่อขายข้อยมักซื้อเฮือนขายเฮือนหลังก่อนนั้นอยู่หกเดือน ไปย่างเลาะเล่นเอาไอเดียที่มา decorate เฮือนก็เลยมาซื้อเฮือนหลังนี้ โอเค อันน่ะเรื่องมึงหินครอบนี่นะค่อยใส่เพื่อว่าเวลาเฮาอันจากตักหญ้าน่ะ มันมีมีอันมันจึงแล่นง่ายกงมันจึงแล่นง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮ็ดมาสิแล้วก็เบิ่งแม่มันก็คือสะอาดตาดีเนาะหญ้ามันก็บ่เกิดออกมามาเยอะมาหยะน่ะ แล้วมื้อนี้ตอนยืนอยู่แถวนี้ไว้ฟังเรื่องดีไซน์ก็ design as you go เฮ็ดไปแล้วก็คิดไป มันนี่อันน่ะบอนทรายน้ำกอกมันไกลหญ้าก็ขึ้นอยู่นี่ก็หลายค่อยก็แล้วมักอันตากแดดแน่เฮาอยู่เมืองนอกเนาะวิตามินดีดีก็ดี แต่ส่วนหลายมันอากาศดีอยู่แคนาดาก็สามฮอดห้าเดือนมันขึ้นนำจะอยู่ใส่แคลการีนี่สามซะหนาวก็หนาวยามหนาวอุ้ยลบสี่สิบเลย เอาเป็นว่าค่อยไปเฮ็ดเวียกมาแล้วแดดอยู่ตัว deck ใหญ่หั่นมันบ่มีค่อยเลยมาปลูกอันนี้ใส่ส้นนี้ แล้วก็ขี้คร้านเอาเฟอร์นิเจอร์เนี่ยตั้งโต๊ะตั้งออก ค่อยก็เลยเอา clear plastic roof มันบ่ได้แพงเท่าไหร่เนาะมันน่ะนาหลังคาเขาฮ้อง มันก็มีแสงแดด แล้วก็บ่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์เข้าออกคือค่อยเว้าหั่นแหละ แล้วบ่อนนี้หั่นมาซีมาเฮ็ดปลูกผัก อ่าปีกายก็ปลูกก้านกำบัวละพา มักเล่น เบิ่งอันนี้แม่ไปเบิ่งอยู่ Home Depot นะ เข้าค่ายอันโอ้ยน้อยก็นี่ครึ่งหนึ่งบ่ห้าสิบดอลพะนะค่อยก็เลยไปเฮ็ดเองเอามาเฮ็ดเอง ซื้อมาเฮ็ดเองบ่หมดห้าสิบห้าดอลบ่บ้านนี้เลื่อยก็บ่มีผ้ายังบ่มีเลยนะ <laughs> เอามีดมาเสาะเสาะเสาะแล้วก็เฮ็ดแล้วบางหินเรือ แทนที่อีไปส่งเข้ามันก็บ่ได้แพง มันหนักมันยากยุ่งยากค่อยก็เลยเอามาเฮ็ดบาร์บีคิวหรือว่า fire pit เนาะอันเวลาเด็กน้อยมาเขาก็มัก แล้วคันคนเข้าบ่มักก็เอาออกกันง่ายๆ ค่อยก็เลยเอามาเฮ็ดหั่นเว้าเรื่องเฮ็ดบังหินเด้อมันสำคัญนะ เจ้าเฮ็ดให้มันดีๆ ดีๆหั่นคือหญ้ามันสิขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่ามันอันน่ะขึ้นหลายขึ้นน้อยมันขึ้นนำว่าเจ้าใส่หน้าส่ำใดโอเค แล้วอันเรื่องอันน่ะ landscaping fabric เด้อเดี๋ยวบอกให้ฟัง landscaping fabric นี่สำคัญที่สุด เจ้าบ่ต้องไปซื้อแนวทึก ตอนค่อยเฮ็ดบ่พอแต่สุดท้ายนะมันเหลือน้อยเดียวอันค่อยต้องไปซื้อค่อยเลยแล่นไป Home Depot ค่อยไปค่อยก็ถามว่าเอาดีที่สุดแพงที่สุดแหละ แพงที่สุดดีที่สุดยังบ่ซ้ำสามเท่าเว้า quality ได้ ความดีของมันคือโตค่อยอั่นซื้อ ค่อยนี่คิดว่าแล้วแบบ suggesting นะที่ว่าเวลาเจ้าเฮ็ดเรื่องนี้แล้วบ้านเจ้ามันลายมันใหญ่ อันเจ้าไปซื้อเครื่องของจากอันน่ะ landscaping company เลยไหม คือค่อยซื้อบางหินสิ อันว่าบางหินก่อนน้อยเด้ออันนี้หันสาว mm millimeter อันก้อนใหญ่ให้งามอยู่ สี่สิบเหือนล่างหนึ่งค่อยมี สี่สิบมิลลิเมตรแต่ว่าเวลาอันเอาออกจากทุ่งนะขุดออกจากทุ่งแล้วอุ้ยเปียกหนักเปียกมันมันยาก โอเค มาเว้าเรื่องอันนะ landscaping fabric เนาะมันเห็นมันเป็นคนนะเป็นคน แล้วอันนี้มันเบิงคือพยางเนาะเวลาจะซื้ออันนี้มันต้องซื้อแนวนี้ให้น้ำมันไหลลงหน่อยหนึ่งค่อยเห็นเป็นยางอยู่แถวบ้านนี้ค่อยเห็นน่ะนะคนคนจีนคนหนึ่งหญ้ามันขึ้นจี้แล้วละลอกออกแล้วละเอาพลาสติกธรรมดานะภาษาอังกฤษมัน need drainage แบบนำให้มันออกหน่อยหนึ่งให้มันไหลนะมันจึงแห้งไว้ ผ้านี่สำคัญได้เพราะว่าคันเจ้าเฮ็ดบ่ดีนะปีหน้าปีไหนนะหญ้ามันสิขึ้นหญ้ามันมีแล้วคือบ้านค่อยนี่มีคนถามว่า เออ คือว่าบ่เห็นนั่นมีหญ้าขึ้นเนาะย่างไปย่างมามันก็หลกไปหน่อยนึง มันก็บ่ได้ขึ้นหลายปานใดแล้วมันสำคัญนะเจ้าเฮ็ดอันหน้านิดนึงเจ้าจะใส่อันน้ำหินบางเด้อความหมายว่าใส่ให้มันสูงขึ้นหน่อยนึงอันแล้วอันนะบนข้างถนนนะบนหนทางเขายางหั่นนะบางเทื่อเจ้าจะจะ double แบบใส่ซองสั้นเลยนะผ้านะเพราะว่า อันขี้ฝุ่นปัดไปปัดมา คือแถวค่อยนี่มันเหือนใหม่เนาะเอ่อลมพัดไปพัดมาเข้ามาเฮ็ดอันขุดเหือนนะขี้ดินเลยอยู่เทิงมันก็เลยเฮ็ดให้หญ้ามันมักขึ้นง่าย แต่ว่าเรื่อง fabric นี้ไว้ก่อนหนึ่งก็บ่ถึกเรื่องแนวนี้น่ะ ไปซื้ออยู่บ่อนเข้าอันแบบอัน wholesale ขายบางหินขายดินเลยไหมอันน่ะอยู่แถวอัน Calgary เขาอยู่ Calgary Canada นั่นน่ะอันน่ะหรือว่า company นี่มันชื่อ Burnco B U R N C O มันอยู่ Saskatchewan แล้วก็อันน่ะ British Columbia อยู่แถว Ontario คือสิบ่มีเคยเบิ่งให้น้องอยู่อ่าอยู่ Quebec นี่บ่มี อันเข้าห้อง Big Bag มันบ่เข้ามาส่งเลยนะ มันขึ้นนำเจ้าซีซื้ออันบักหินแนวใด อันน่ะจักหน่อยค่อยถ่ายรูปอันน่ะข้างบ้านบักหินอันของอันน่ะอันน่ะคนข้างบ้าน neighbor มาให้เบิ่งเด้ออันค่อยเบิ่งอยู่เว็บไซต์เขาก็มีแต่ธงสองร้อยปลายขึ้นสองร้อยสามสิบบางหินค่อยซื้อนี้ซาวเอ่อ mm นะแบบมิลลิเมตรน่ะอ่าโตบ้านหนึ่งค่อยซื้อ สี่สิบ นี้ เรื่องงามมันงาม แต่ว่าเวลาเราเอาออกจากธงนะเอาส่วนขุดออกจากธงนะมันจะยากหลายแล้ว mulch ฉันค่อยซื้อปีนี้อ่าร้อยเจ็ดสิบแล้วส่วนหลายมันจะ cover อันน่ะร้อยร้อย yard โอเค so มันก็บ่ได้แพงพิลึกพิโล อ่าขนาดคือค่อยเว้าแหละคันเฮาเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ด อยู่แคนาดานี่มันก็แพงเนาะอยู่บ้านเฮาเมืองไทยหรือเมืองลาวมันมีคนอันนาเฮ็ดสวน มีคนซอยอันนาอยู่นี่หั่นคือเข้าใจ minimum wage อันนาผู้เฮ็ดอยู่ร้านอาหารก็ได้ สิบห้าดอลคืออยู่ Calgary อ่าว่าว่าล้างถ้วยล้างจานหรือว่านั่นเป็น helper นะอันโอ้ส่วนเฮ็ดเวียกสวนนี้มันมันยากเนาะคือสิแพงก่อนสิบห้าดอลต่อชั่วโมงหั่นแหละ อันนาก็เลยว่าคันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอา คือค่อยนี่เว้าซื่อๆแหละว่าตามซื่อแหละบ่ฮู้ว่าเฮ็ดได้หมดจังได๋มันก็ใช้เวลาอ่าเดือนสองเดือนทำอิฐก็เฮ็ดเกือบทุกมื้อก็คันอากาศดีนะแต่ว่าน่ะเฮ็ดแล้วแล้วมันแล้วคันซั้นค่อยหลกหญ้าขึ้น อุ้ยสองทิศหรือว่าทิศหนึ่งหลังจากฝนตกปานว่าคนมาบ้าน แกนหญ้าใส่นี่แหละ ก็เลยว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว แล้วมาเว้าเรื่อง อันเฮ็ดอยู่ทางนอกรั้วโอเคเฮ็ดอยู่ทางนอกรั้วนี่ค่อยมีแต่อันตัดหญ้าค่อยบ่มีเข้าห้อง weed whacker ที่ว่าหญ้ามันขึ้นอยู่แคมรั้วนะแล้วเจ้าอันบ่อยากไปตัดไกลๆรั้วค่อยก็เลยว่าอันบ่ฮู้สิเว้าภาษาลาว curve มันนะแล้วมันก็เป็นแบบดีไซน์แนวหนึ่งเนาะมันก็เบิ่งงามไปคนละแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนค่อยซื้อเหือนหัน developer เข้าปลูกอันน่ะอันหญ้าแล้วค่อยก็บ่แน่ใจว่า city มันสิให้เอาออกได้บ่เวลามันเป็นของเฮาแล้วนะคือเฮาก็ต้องตัดหญ้าแน่แล้วก็รดน้ำตอนดีไซน์นี่ก็คิดว่า low maintenance น่ะบ่อยากตัดหญ้าหลายเพราะนี่มันก็เป็น corner lot เนาะอันอีกอย่างหนึ่งสิมาบอก คือว่าอันนี้เขาฮ้อง mulch เด้อตอนบ่มีบ้านอยู่แถวนี้มันก็อุ้ยปิวพัดปิวไปปิวมา แล้วก็ลงมาแถวนี้แหละ แต่เดี๋ยวนี้ยังแค้นนะเพราะว่าเหือนมันก็ขึ้นขึ้นมาหลายแล้ว เออจักหน่อยสิพาไปเบิ่งมักหินลายสนิทของคนข้างบ้านเนาะ อันนี้ก็แม่นข้างบ้านค่อยเบิ่งแม่มักหินเขาเฮ็ดนะมักหินตัวนี้ก็งามเด้แล้วเฮ็ดสูงๆอันค่อยปลูกเหือนนี่ก็ท่าเข้าแหละหัวก็ขึ้นตั้งว่าท่าตั้งว่าสามสองปีกว่าสิแล้ว อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งมักหินสีดำในอันนี้ทรายมันเบิ่งก็ประมาณสาวมิลลิเมตรนี่แหละ อันนี้เป็นบ้าน neighbor เนาะ เห็นบ่บังหินเขาเจ้านะ อันสองหลังนี่เขาเจ้าเฮ็ดนำกันแล้วเขาจ้างคน มันคนเฒ่านะอยู่นี่นะพวกผู้เฒ่า เห็นบ่บังหินมันมีซองแบบตัวดำๆนี่ เออคือบ้านหลังนั้นเนาะแต่ตอนนี้คือบ้านค่อยแต่มันคนละสี บ้านค่อยมันยังออกเรื่องๆนิดนึงของเขาสี gray งามเนาะ low maintenance เข้าห้องนะ ดีไซน์อันนี้ก็ดีเป็นแนวหนึ่ง เวลาเราดีไซน์เห็นบ่อนแถวมันมีที่ดินใหญ่นะเราก็บ่อยากใส่บังหินแบบเดียว มันเบิ่งรวมๆกันมันเบิ่งบ่งามค่อยคิดว่า ค่อยเลยไปซื้อบังหินนี้มา มันก็บ่แพงประมาณมันบ่เกิน สิบห้า ดอลต่อต่อก้อนเนาะแต่หนัก หกสิบแปดพาวตัวนี้หน้าดีอยู่ได้ แล้ว คือเว้าหั่นแหละอันมันเป็นโปรเจกต์ทำอิฐค่อยเนาะ ผลงานทำอิฐค่อยก็บ่ฮู้หยังหลาย แต่ฮู้หยังก็อยากมาแชร์ อันขอบใจล่วงหน้าเด้อที่ว่ามาเบิ่งอัน YouTube Channel ค่อยค่อยก็หาก็เริ่มมานี่ มีหยังก็สิมาบอก พบกันอันเทื่อหน้าเด้อก็เอาขอบใจหลายๆ